ขนมไทยโบราณมักจะเป็นขนมที่หาวัตถุดิบได้จากใกล้บ้าน เช่น มะพร้าว ใบเตย เป็นต้น ขนมอินทนิลเป็นขนมชนิดหนึ่งที่มีส่วนประกอบเพียงไม่กี่อย่าง น้ำตาลทราย แป้งมันสำปะหลัง ดอกเกลือ ใบเตย กะทิ มะพร้าวอ่อน และน้ำเปล่า ขั้นตอนการเตรียม ตำใบเตยให้ละเอียด ผสมน้ำ กรองให้ได้น้ำใบเตย พักไว้ก่อน นำน้ำกะทิขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยว ต้มกะทิจนร้อนแต่ไม่เดือด ใส่น้ำเปล่า น้ำตาล และเกลือ ใบเตยมัดจะทำให้กะทิมีความหอมมากขึ้น เมื่อกะทิร้อนจะสังเกตควันลอยขึ้นมา จากนั้นยกออกจากเตา ตั้งพักไว้ให้เย็น นำมาอบควันเทียนประมาณ 30 นาที ขั้นตอนการทำตัวแป้ง ผสมแป้งมันกับน้ำใบเตย คนให้เข้ากัน เติมน้ำตาลทราย คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดี กรองส่วนผสมใส่กระทะ นำมาตั้งไฟ ใช้ไฟอ่อน กวนไปเรื่อยๆในทิศทางเดียวกัน กวนจนกระทั่งแป้งสุกใส เมื่อแป้งเริ่มสุกใส คนต่อไปจนส่วนผสมเหนียวข้น เมื่อแป้งได้ที่ ยกออกจากเตา พักให้ขนมเย็นสนิท การจัดเตรียมขนมเพื่อรับประทาน ตักน้ำกะทิใส่ลงถ้วย จากนั้นตักขนมเป็นชิ้นเล็กๆตามลงไป ใช้ช้อนชุบน้ำจะทำให้ขนมไม่ติดช้อน ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน พร้อมรับประทาน